ร้อยห้าสิบพึ่งผ่านครับเจโพดำ ผู้ใดชนครับอบตรูปรอบบังนี้เด้อเจโพดำขอให้โชคดี
ครับ รุ่นครับเจโพธิ์ดำครับบ้างนี้ครับ
หนึ่งสองสามปล่อยครับ
ไปไปอุ้ยลำตัวครับ เอา
เอาเอามันเกี่ยวมันเล่นหมดอาจารย์
เอาตึงครับ
มันเด้งคักพูด เด้งตักตะครับพวดมือนี่ แม่นกาบก็แม่นหางแหละผมเบิ่งก่อนเด้อ โปรดดำนะครับ เออกาบกาบกาบที่ดอกมีหางมาน้ำอยู่
อืมยอดครับ
บังหมื่นหล่นครับเคยอุบลเก้าสิบสามร้อยอ่า
ลำตัวจังหวัดแรกไปได้ครับ
มารุ่นเลยครับเคยอุบลครับราคาที่เก้าสิบสามเกียง
ครับผม
นะไปนิดๆนมๆมากครับเห็นไงโคโลเลยด้วยครับเจโพดาม
เห็นไงครับเนี่ยครับ
ราคาพอสูงเก้าสิบสามร้อยสิบปี
แต่เบาได้ครับเนี่ย
ตัวที่สบายสบายครับน้องฟุกสบายสบาย
แต่ขึ้นบ่ได้ครับ
คนที่เปิดโปโลเย่มาหาเพิ่นอยู่กับผมเลยนะเพิ่นยืนอยู่นี่ ห้าสิบห้าหางเขียวเขียววันใต้สุด
วนมาอยู่กับคนตรงๆนั่นแหละของเจโพดำนะครับคือเปลงนะครับเจโพดำครับเวลา สองร้อยห้าสิบแปด